มาแล้ว แม่มาแล้วครับ แม่มาแล้วครับพี่ด้าดีใจเหรอลูกนะ โอ้ดีใจ ดีใจมากไหม ดีใจมากไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่แม่หรือเปล่านะตื่นหรือยังนี่ลูกตื่นหรือยังพี่ด้านอนหรือยังนอนยัง ด้า ยังโอ้รอแม่เหรอลูกเหรอ ด้า รอแม่เหรอกะเพราโอ้กะเพราก็ดีใจ กะเพราดีใจเหรอลูกเพรา ว้ายว้ายใช่แม่หรือเปล่านะแต่รู้ด้วยค่ะทุกคนดูนี่ดูดูดูเฝ้าแม่กันเป็นแถวเลยพากันดีใจหมดเลยพี่มาล่ะครับมาไม่หือไม่อือเลยมาไม่หือไม่อือเลยครับอืม โอ้พี่ด้าดีใจสุขจับดีใจไหมลูกจับ จับดีใจมากด้วยโอ้เนอะจับ โอ้ยมานี่ลูกมานี่มาโอ้หาแม่ให้พี่น้อยดีใจเหรอลูกเนอะ จับได้ออกไปข้างนอกไหม ฮะ ได้ออกข้างนอกไหมลูกจะไปจุบเดี๋ยวพี่ด้างับเอาจะไปหาเขาทำไมเหรอลูกฮะ จะไปใกล้เขาลูกอย่าไปใกล้เขา นะไม่งับพี่ด้าอีกนะนิสัยนี่แหละทุกคนเห็นไหมคะพี่ด้าเขาถึงไม่เอาก๋วยจั๊บเห็นไหมคะทุกคนก๋วยจั๊บนี่มันไว้ใจไม่ได้ อ่ะโอ้น้องงับเหรอลูกเจ็บไหม ก๋วยจั๊บดื้อเหรอลูกเหรอ ด้า ด้า โอ้ยสงสารแพนด้าจังเลยทุกคนโดนน้องงับตูดเหรอลูกโอ้ยน้องงับตูด งับตูดก๋วยจั๊บงับตูดแล้วเดินหนีนะคะทุกคนเจ็บไหมลูก ด้า เจ็บไหม เจ็บมากโอ้ โดนก๋วยจั๊บงับตูด แม่ก๋วยจั๊บงับตูดพี่ด้า โอ้ย แม่ตีก๋วยจั๊บให้นะนะ นะ เออตีก๋วยจั๊บเลยเดี๋ยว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 พี่ด้างับตูดพี่ด้าทำไมลูก ฮะแต่หลังอย่างงับพี่เขานะรู้เปล่า เออน่ะน่ะ ตีเขาไม่นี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 ่แม่ตีให้แล้ว นี่นี่ นี่ตีให้แล้วอย่างงับพี่ด้านะทีหลังนะรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหม อ่ารู้เรื่องก็อย่าไปงับเขารู้เปล่าเออเป็นพี่ด้าเขาไม่ให้อยู่ด้วยนะ รู้เรื่องนะ <laughs> ดูเริ่มดูอีกแล้วเนี่ยโอเคนะ กะเพราก็โซนน่าดูเลยค่ะทุกคน โอเคโอเคครับจะไปแล้วครับจะพี่ด้าสวัสดีครับด้วยลูกจ้า ครับสวัสดีครับ